อ้าวอ้าวมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ยที่เดียวกันเนี่ยโอ้บางอีกเอาเข้าไป เซิร์ฟนี่รู้สึกชักจะแปลกๆแล้ว มาเกิดอะไรบังตรงนี้เนี่ยโอ้ตายตายตายเฮ้ยชุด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 ได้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 ชุดแล้วก็ได้ดาบถึงมันจะไม่ใช่ไฟ escape ก็เถอะแต่เรามีเหยื่อแล้วจ้า หยุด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 หนีเก่งเหรอหนีเก่งใช่ไหมหนีเก่งนักใช่ไหมเดี๋ยวจะรู้ด้วยอ่ะอู้เอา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  เอาเอา เอาเดี๋ยวเจอมาเมื่อกี้ตีเหรอเมื่อกี้นี้ตีเหรอเมื่อกี้นี้ตีเหรอฮะฮะฮะอ้าวแหลกมีแหลกมีแหลก relax สักหน่อย relax เดี๋ยวเจอเอ้ยเอ้ยนั่นมัน แย่ละมันมีคนที่แบบ โหดอยู่ไม่เป็นไรนะครับผมตอนนี้เราไล่ล่าไอ้เจ้าหมอนี่กันก่อน ตอนแรกหาเรื่อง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 ดีนักเดี๋ยวรู้เลยบอกแล้วคนอย่างเราอย่ามาหาเรื่องมันไม่ดี โอ้ย อ่า อย่าต้องให้ใช้ ไอ ดี โหดนะเฮ้ยนี่ ไอ ดี ที่เพิ่งเล่นได้ไม่นานนะเฮ้ยก็โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมนะครับในรายการ zappalm ครับวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Hunger Games กันนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Cosmo กันนะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยเราก็ฆ่าคนไปแล้วหนึ่งคนเพราะมาหาเรื่องก่อนนะครับ ตอนแรกเราไม่คิดจะฆ่านายเลยนะนายอยากมาหาเรื่องเราก่อนนะนะช่วยไม่ได้นะนะเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ๋ย นายนี่แย่จริงๆเลยอ่ะ อุ๊เขาเรียกว่าไม่มีมารยาท คนอู้เขาเรียกว่าไม่มีมารยาทคนเขากำลังล่อเหยื่ออยู่อยู่ดีๆมาอี สมแล้วสมน้ำหน้าโอ้ไปสมเขาไม่ดีเดี๋ยวเราตายตอนจบนะครับซึ่งตาเมื่อกี้ก็เป็นตาแรกที่เราชนะนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้อัดไปไปไว้ซึ่งมันเป็นการชนะที่รู้สึกอยากเอาลง YouTube มากแต่เอาลงไม่ได้ น่าเสียดายมากๆโอ้แต่เราจะไม่สปอยถึงมันเดี๋ยวเราจะยิ่งเจ็บแค้นใจ เดี๋ยวทำให้คนดูอยากดู <laughs> ตอนนี้นะครับก็ Subscribe เพิ่มมาแล้วสอง Subscribe ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่กด sub นะครับ อ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะต้องหากล่องให้ได้มากที่สุดตอนนี้รู้สึกเราขาดแคลนอาหารมากนะครับซึ่ง ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีอยู่นะเพื่อน เอาธนูมาหน่อยเรา จำไอ้ธนูจำเป็นโอเคครับผมเรียบร้อยเดี๋ยวเราเก็บไอ้นี่ไปหน่อยใครได้ก็ดีใจไปแต่นายคงจะไม่ดีใจเท่าเราหรอกนะเพราะว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่าดาบเพชรแต่อยากได้ดาบไฟ escape มากเลยอะอะเอาตรงๆอยากได้มากจริงๆอืม โอเคครับผมเดี๋ยวเอาเอ้ยไม่ใช่เอาดิเราต้องรีบๆหากล่องให้เจอเฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้โรงหนังไว้เนี่ยคล้ายๆเลยแต่ มันก็ต้องโรงหนังนั้นเนาะนะเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะ เอาแค่นี้โอ้ตกใจหมดถึงว่าอะไร ทำตกใจทำตกใจนึกว่ามีอะไรหลบลับๆหลงดีใจเลยอะอะ อะเดี๋ยวเราอาจจะแบบมีไปเล่นของเซิร์ฟต่างประเทศบ้างนะครับ โอเคเราได้ของดีค่อนข้างเยอะพอสมควรเอ้ยพอสมควรไม่ใช่พอสมควร โอ้ยเราขาดกางเกงไปอืม โอเคครับผมตอนนี้เราขาดกางเกงอย่างเดียวคือกางเกงไอ้นี่ ไอ้กางเกงอะไรนะไอ้เอ้ยอาหาร ไอ้กางเกง เหล็กเอออย่างน้อยตอนนี้เราก็พอจะมีดาบเพชรแล้วเราก็สู้ไอ้ที่มัน โหดร้ายโหดๆคนนั้นได้นะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีตอนที่เราไล่ฆ่าตอนแรกอ่ะจะสังเกตได้ว่าเขาชุดเหล็กทั้งตัวแล้วแต่เขายังไม่มีดาบเพชรแต่ถ้าเกิดเขาเจอขึ้นมาก็สวย <gasps> เออดีไม่มีดาบเพชรไม่ได้ต้องการโอเคโอเคอ่ะใครได้ดีใจด้วยแต่อันนี้เราจะเอาไปเขวี้ยงทิ้งนะครับผมเออเพราะว่าแบบ ยังไงมันก็ถูกลบทิ้งอยู่แล้วอ่ะใช่ปะเออ เดี๋ยวเราต้องการนี่นี่ ไอ้กางเกงเหล็กอ่ะขอเหล็กก็ได้เอามาเยอะแต่ขอเยอะๆหน่อยนะสักเจ็ดอันพอนะ โอเคซึ่งก็ไม่มีกางเกงเหล็กเหมือนเดิมโอเคครับผมแต่อย่างน้อยเราก็ได้อาหารอะไรอย่างเงี้ยมาเพิ่มนะคะผมก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีกันอยู่นะ เราได้เหล็กมาแล้ว โอเคอืม ตอนนี้เรามีเหล็กสี่อันใช่ป่ะเราขอสัก ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเออกี่อันวะเอ้ยสี่บวกอะไรได้เจ็ด <laughs> คิดนานสี่ห้าหกเจ็ดอีกสามอันนะผม <laughs> เออพองี้ไงตกคณิตอืม โอเคครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มห้าสิบห้านะครับผม ก็เป็นเวลาที่ดึกพอสมควรแต่เราก็ยังไม่หลับนะปกติหลับเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยต้องมานั่งทำนู่นทำนี่ทำนั่นค่อนข้างหลายอย่างนะครับผมตอนนี้เราน่าจะเริ่มเกมไปได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมซึ่งเป็นตาที่นานใช้ได้ โอ้ยไม่ได้ต้องการเลยอะอ่ะ ขออะไรที่มันดีๆกว่านี้หน่อยได้ไหมอ่ะ โอเค ก็อันนะ <coughs> เดช <coughs> แป๊บนึงกับพอไอก่อน <coughs> แน่มีขอไอด้วยซึ่งเดชแมทนี่มันจะเริ่มตอนเหลือผู้เล่นสามคนนะครับผมแล้วมันจะนับถอยหลังทั้งหมดสามสิบวิแล้วมันก็จะอุ้ยอุ้ยเริ่มทันทีเลยนะครับอืมหลังจากนับถอยหลังเสร็จแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราขี้เกียจรอแล้ว รู้สึกต้องมีการไล่ล่าเกิดขึ้นแล้วครับผมนะ มีคนอยู่ในระยะห่างทั้งหมดหนึ่งร้อยหกบล็อกโอเคโอเค โอเคไม่ได้ต้องการเลยโอเค อืม อืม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  ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีถ้าจะดีมากกว่านี้ถ้าเรามีกางเกงเหล็กนะครับผมอืม โอเคเราค่อยๆไกลเอาค่อยๆไกลเอาสรุปจะจะไปทางไหนกันแน่เนี่ยเออทางนี้ครับผมเราจะทำการฆ่าเขาทิ้งนะครับ หนึ่งอันสองอันโอเคทิ้งเข็มทิศไปอันนะ โอ้ลับจังนะเนาะ โอ้ยลักษณะแบบนี้เหมือนเป็นกล่องที่ถูกเก็บไปแล้วเอ้ยขอเหล็กอีกอันเดียวแล้วเราจะวิ่งเข้าไปตรงกลางแล้วก็ทำทันทีเลยกล่องครับเราจะพุ่งตรงเข้าหากล่องครับเลยนะครับผมซึ่งนี่มันอะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันคืออะไรอ่ะข้างในมีอะไรไหม แฟ้มเอ้ยไม่ใช่แฟ้มแคมป์หรือเปล่าเนี่ย ไปไปมามานะ ผมเริ่มรู้สึกว่าเราวนกลับมาที่เดิมยังไงไม่รู้อ่ะเออเนาะนะ รู้สึกว่า ศัตรูจะหยุดนั่นไงอยู่นี่จริงๆด้วย อะไรโลกอะไรเฮ้ยทำไมมันบินได้เฮ้ยทำไมเฮ้ยทำไมตีไม่โดนอะ ทำไมตีไม่ขออยู่เป็นสุขทีเถิดขออยู่เป็นสุขทีเถิดเรายอมนายแล้วไอ้นี่มันโกงมะเนี่ย มันยังตามมันยังตามเราไม่ให้นายฆ่าเราได้หรอกนะก็นายเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดีเดี๋ยวจะเจอสเต็ปการหลบของเรานะเดี๋ยวนายคอยดูอืมโหดร้ายโหดร้ายนะนายเนี่ยนายเนี่ยโหดร้ายจริงๆนายเนี่ยเนี่ยอืมชิ แพ้ ทำไม ทำไมนายมันเป็นคนที่แย่อย่างนี้เนี่ยทำไมทำไมตอนแรกเราตีนายไม่โดนตีอืม นี่นี่เดี๋ยวข้าจะมาล้างแค้นเจ้าในด่านต่อไปในครั้งต่อไปเดี๋ยวแกคอยดูนะเย่จำไว้เลยงอนเล่าบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือกด subscribe ก็ฝากกดกันด้วยนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเอาชนะที่ค่อนข้างโกงไปนิดนึงแต่ก็ถือว่าดีอยู่ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับอุ๊ยบ๊ายบาย อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับไลค์ด้วยแชร์ด้วย